สวัสดีค่ะ หน้าดีขึ้นไหมหน้าดีขึ้นปะอันนี้เฮ้ย อะไรที่จุฬาให้ฉันได้ใช่ปะ เออ อะไรที่จุฬาลงกรณ์ให้ฉันได้ใช่ปะ ต้องถามว่าเรียนพิเศษอะไรมาบ้าง <laughs> เรียนส่วนตัวหมดเลยนะถ้าจะเรียนอะคือส่วนตัวมันเสื้อมึงนี่เหมือนผ้าเช็ดพื้นใช่ มันก็จะมีเสื้ออยู่บ้านเสื้อข้างนอก อันนี้สูตรเสียวฟันนะ แต่แอนเลยคือเตอร์มันไม่ค่อย work อะเฮ้ยมันไม่ค่อยแน่น มันทางแล้วก็อันตรายนะ แต่อันบทนะคือต้องทำอันอยู่ปันที่ตอบโจทย์ความสะอาดถึงจะขายได้ ตอบโจทย์อย่างนี้ก่อน <laughs> ตอบโจทย์แล้วถ้าปันนี้ก็จะถ้าตอบปัญหาแล้วหาอ๋อ ของเนี่ยของ ไม่มาอะไรมาอะไร เออ โอ้โห ยาวก็เป๊ะอ่ะอ๋อ ไม่รู้อ่ะ นี่ อย่างของ ของไม่เหมือนของ ไม่นิ่งไม่นั่ง อืม คุณจะถ่ายข้อไหน หมดละเออห้อง